ไม่ได้ตั้งใจมาบุกบั่นปั่นกระแสใดๆนะฮะเพื่อนๆแต่ว่าเป็นประชาชนไทยคนหนึ่งที่รักประเทศไทยและก็อยากจะตามข่าวนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะที่กำลังติดตามช่อง The Boy Travel ของผมอยู่ณเวลานี้นะครับผมยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะฮะเข้ามาสู่ช่อง เที่ยวเรื่อยเปื่อยนะก็ยังไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะครับ แต่ว่าก็มีเรื่องราวมาพูดคุยนะฮะกับเพื่อนๆสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเพื่อนๆครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะฮะท่านสามารถ ส่งกำลังใจมาให้ผมในการทำช่องได้ด้วยการกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับผม ไม่กดกระดิ่งก็ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันแต่ว่ากดติดตามไว้ก่อนนะนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอาละฮะมาถึงประเด็นในวันนี้นะฮะเพื่อนๆครับ จากกระแสดราม่านะฮะที่มันยังเกิดขึ้นแล้วก็ยังยืดเยื้อมาอยู่จนถึงณวันนี้เนี่ยนะฮะ การที่ประธานมวยลาวนะครับเพื่อนๆได้กล่าวพาดพิงนะฮะว่า เกี่ยวกับกีฬากุนขแมร์นะฮะกับกีฬามวยไทยเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่นะฮะผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เรื่องราวมันคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับผมด้วยการที่ ประธานมวยลาวเนี่ยได้กล่าว ว่ากุนขแมร์เนี่ยเป็นของจริงแล้วก็มวยไทยเป็นของปลอมนะครับผมซึ่ง มัน ซึ่งมันก็ทำให้เกิดเหตุดราม่านะฮะมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับซึ่งรวมไปถึงการแบนการท่องเที่ยวของ ชาวไทยที่มีการยกเลิกการท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวลาวนะครับผมในหลายๆทริปนะฮะที่ถูกยกเลิกไปค่อนข้างจำนวนมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหานะฮะเรื่อง การท่องเที่ยวในประเทศลาวเองนะครับแล้วก็รวมไปถึง แรงงานนะฮะที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยเองด้วยนะครับก็ได้รับผลกระทบ ค่อนข้าง ถือว่าหนักหน่วงเลยก็ว่าได้เลยนะฮะเพื่อนๆครับหลายๆคนที่ถูก ปลดงานกระทันหันนะครับผมด้วยการที่ชาวไทยเนี่ยได้มาร่วมแรงร่วมใจกันนะฮะผลักดันแรงงานที่ผิดกฎหมาย ให้กลับประเทศไปนะฮะเพราะว่า คำพูดที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ชาวไทยหลายๆคน ไม่ถือว่าหลายคนละครับชาวไทยทั้งประเทศก็ว่าได้นะฮะ ไม่ ไม่พอใจหรือว่ารู้สึกไม่สบายใจกันทั้งประเทศนะฮะเพราะว่าฟังแล้วมัน รู้สึก ไม่ดีนะฮะรู้สึกไม่ดีทำให้ชาวไทยเนี่ยมีความเสียความรู้สึกนะฮะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะจากคำพูดของประธานมวยลาวนะฮะ ที่ได้พูดว่ามวยไทยก๊อปปี้มาจากกุนขแมร์นะฮะ แล้วเมื่อไม่นานมานี้นะฮะผมก็ได้เห็นข่าวนะฮะว่า ตลาดกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดของลาวเนี่ยนะฮะถูกสั่งปิดฟ้าแลบนะฮะก็ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายต่อธุรกิจของพ่อค้าแม่ค้าในประเทศลาวนะฮะจำนวนมากเลยนะครับเพราะว่าสั่งปิดโดยไม่ได้แจ้ง พ่อค้าแม่ค้าล่วงหน้าเลยนะฮะ ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเดือดร้อนเข้าไปหนักอีกนะครับประชาชนเดือดร้อนหนักเข้าไปใหญ่อีกนะฮะเพื่อนๆครับ ส่วนข่าวที่มีการเรียกตัวประธานมวยลาวนะฮะว่าให้เร่งไปชี้แจงสาเหตุที่พาดพิงถึงประเทศไทยในครั้งนั้นนะฮะว่าจะมีการออกมาขอโทษจากประธานมวยลาวนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นกระแสที่ สร้างขึ้นมานะฮะ เพราะว่าตั้งแต่วันที่ข่าวนั้นออกมาจนถึงณวันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่เห็นมีความคืบหน้าว่าจะมีการออกมาขอโทษจริงๆเลยสักทีหนึ่งนะฮะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ ได้รับข้อมูลหรือว่ามีข่าวสารหรือว่า เห็นการออกมาขอโทษแล้วนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะฮะมาบอกผม ด้วยก็ได้นะฮะเราจะได้รับทราบข้อมูลไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะฮะเพื่อนๆครับ เพราะว่า ผม ไม่ได้ตั้งใจมาบุกบั่นปั่นกระแสใดๆนะฮะเพื่อนๆแต่ว่าเป็นประชาชนไทยคนหนึ่งที่รักประเทศไทยและก็อยากจะตามข่าวนี้อยากจะรู้ว่าข่าวนี้เรื่องราวนี้มันจะ ดำเนินไปอย่างไรและจะจบลงได้ด้วยวิธีใดหรือมันจะยังคาราคาซังต่อเนื่องไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะเพื่อนๆครับ ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะฮะ ว่านะฮะเรื่องราว การออกมาขอโทษนี้มันจะเป็นความจริงหรือว่าจะเป็นแค่เรื่องฝันลมๆแล้งๆ ต่อไปนะฮะเพื่อนๆครับ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนี้นะฮะเพื่อนๆครับก็ทำให้เรา คิดได้เยอะเลยนะฮะว่า ก่อนที่จะพูดอะไรลงไปหรือว่าก่อนที่จะปฏิบัติลงมือทำอะไรลงไปเนี่ย เราจะต้องคิด ให้ดีๆก่อนทุกครั้งเลยนะฮะเพื่อนๆครับ ต้องมีสติ ต้องคิดถึงผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปในภายภาคหน้าว่าจะทำให้ตัวเราเดือดร้อนไหมหรือจะทำให้คนรอบข้างเพื่อนของเราเดือดร้อนหรือเปล่านะฮะเพื่อนๆครับ แล้วก็ ถ้าเกิด มีการออกมาชี้แจงขอโทษ ชาวไทยจริงๆนะฮะเพื่อนๆคิดว่ามัน จะมีผลยังไง มันจะทำให้ความรู้สึกของ เพื่อนๆชาวไทยนะฮะรู้สึกดีขึ้นมาไหมแล้วก็หรือว่าถ้ามัน ไม่มีประโยชน์มันจะต้องใช้เวลานานขนาดไหนที่จะเยียวยาจิตใจของชาวไทยให้กลับมารู้สึกดีเหมือนเดิมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับผม ติดตามข่าวร่วมกันเนาะนะครับผมผมก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าเรื่องราวนี้มันจะจบลงยังไงหรือว่ามันจะยืดเยื้อไปถึงไหนนะฮะแล้วก็ เรื่องราวนั้นมันจะมีจริงไหมนะครับผมเอาละฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ สนทนาคุยกับเพื่อนๆไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมฝากไว้ให้เพื่อนๆช่วยกันติดตามข่าวนะครับใครได้รับข้อมูลดีๆก็อย่าลืมมาบอกกันบ้างนะครับผม คนไทย เป็นคนใจดีเนาะนะครับผม เรื่องไหนใครมาดีใครมาไม่ดีพวกเรารู้นะฮะแล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามหน้าที่ของพวกเราเนาะปกป้องประเทศชาติของเรานะครับให้มีความสุขกันต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามช่อง The Boy Travel นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยไม่กดกระดิ่งไม่เป็นไรครับกดติดตามไว้ก่อนก็พอนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ